พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องยายกะตาพาไป วันนี้เราเดินทางสู่ภาคอีสานกันนะครับ วันนี้ก็ได้ผ่านมอเตอร์เวย์ M6 ผ่านลำตะคอง ผ่านอุโมงค์คลองไผ่เดี๋ยวก็จะเข้าสู่โคราชกันนะครับ ขวามือเขายายเที่ยงนะครับ ซ้ายมือลำตะคอง มุ่งสู่โคราช มอเตอร์เวย์ M6 ช่วงอุโมงค์คลองไผ่นะครับ แวะพักระหว่างทางเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางนะครับ พุทธังบังตาธัมมังบังตา สังฆังบังตา เอ็งจงไม่เห็นข้า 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 วัดพระธาตุนาดูนนะครับ อยู่ใกล้ถนนใหญ่ และมีสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนาสร้างใหม่ก็คือพระบรมธาตุนาดูนอยู่ห่างกันกับวัดพระธาตุนาดูนประมาณ 500 เมตร เดี๋ยวเราแวะกราบสักการะองค์พระธาตุกันนะครับ ประวัติองค์พระธาตุนาดูนก็คืออยู่ที่อำเภอนาดูนเป็นแหล่งอารยธรรมโบราณ ที่มีประวัติอันยาวนานตั้งอยู่ที่อำเภอนาดูน ในอดีตคือเมืองจำปาสีที่เจริญรุ่งเรืองในสมัยทวาราวดี เมื่อในอดีตมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีที่ค้นพบ มากมายนะครับ เราจะไม่ลงรายละเอียดนะครับ ไป search หาดูใน Google ได้นะครับ แต่วันนี้เราจะให้ชมบรรยากาศของพระบรมธาตุนาดูน ซึ่งเราขับรถผ่านมาและมีโอกาสได้มากราบสักการะ ถือว่าเป็นบุญ ถือว่าเป็นความโชคดีที่ได้เดินทางมาทางนี้นะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศกันนะครับ ยังไงประวัติไป search หาใน Google ไม่ยากนะครับ เราจะไม่เล่าให้ฟังครับ เป็นการเสียอรรถรสในการชมภาพสวยๆนะครับ
ไหนอะเขาให้เช่าตรงไหน เขามีร่มให้เช่า
พระธาตุนาดูนนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปในบริเวณ พระธาตุเพื่อเปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนทอง เพื่อกราบสักการะองค์พระธาตุกันครับ
ระโสยะถา สัพ ตุสัพพโลโควินาศตุมาเตภวัตวันตลายโยสุขีทีขายุโก
เอาไป เหม็นเหม็น
ภวะอภิวานทนาสีลิสเนจังวุธา
เมื่อเดินทางมาถึงเราสามารถแลกเปลี่ยนธูปเทียนทองเพื่อกราบสักการะ พระธาตุนาดูน และปิดทองพระพุทธรูปที่อยู่ในบริเวณสถานที่นี้ ช่วงที่เรามาถึงเวลาประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมง อากาศร้อนมากนะครับ วันนี้ฟ้าไม่มีเมฆเลย ก็เป็นอากาศที่แดดแรงต้องกางร่มตลอด
มหาเตชวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย
จากนั้นเราเดินชมความงามของสถาปัตยกรรมได้อย่างเต็มที่นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดี เชิญชวนเพื่อนๆที่ชมคลิปนี้ก็มาเที่ยวกันนะครับ มีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับรบกวนเพื่อนๆที่ชมมาถึงจุดนี้ช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์ช่องยายกะตาพาไปด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ